เหมือนหมาวรงค์เห็นไหมครับ หมาวรงค์ที่มันโกรธทักษิณเพราะอะไรไอ้หมอตุลหมอวรงค์ครับหมอเหรียญทองอย่างนี้นะที่มันโกรธทักษิณเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันรวยจากคลินิกไงครับท่านทักษิณมาท่านก็ปฏิรูปข้าราชการครับเอาเวลาราชการเนี่ยไปใช้ส่วนตัวได้ยังไงครับมันมาไหนครับนะ ตอนเช้ามันก็มาสิบเอ็ดโมงครับ บ่ายมันก็กลับแล้วนะครับคนไข้เต็มคลินิกมันครับแต่ตอนทักษิณเข้ามาครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับหงายท้องหมด <laughs> ไอ้หมอวรงค์มันถึงโกรธมันถึงเกลียดนะครับตระกูลชินวัตรครับพวกหมอเขาจะโกรธหมดครับเห็นไหมแพทยสภาครับเอาทักษิณเข้าคุกก็เพราะอะไรครับ
ความเป็นคน
กลับมาครับพันตำรวจโททักษิณดรทักษิณเป็นคนให้ครับสมัยชวนเนี่ยพี่น้องสมัยชวนสมัยเปรมเป็นนายกเนี่ยเรายังเป็นคนป่วยอนาถาอยู่นะครับพี่น้องนะ <laughs> โอ้ครับกว่าจะได้ตรวจครับไปเช้าบ่ายครับ บ่าย <laughs> บางครั้งไม่ได้ตรวจครับเพราะว่าหมอ หมอนะครับคนไข้คลินิกนะครับเยอะครับพี่น้องนะคนไข้อาการหนักที่คลินิกมาไม่ได้ครับมันก็ขโมยยาครับเหมือนหมาวรงค์เห็นไหมครับ หมาวรงค์ที่มันโกรธทักษิณเพราะอะไรไอ้หมอตุลหมอวรงค์ครับหมอเหรียญทองอย่างนี้นะที่มันโกรธทักษิณเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันรวยจากคลินิกไงครับท่านทักษิณมาท่านก็ปฏิรูปข้าราชการครับเอาเวลาราชการเนี่ยไปใช้ส่วนตัวได้ยังไงครับมันมาไหนครับนะ ตอนเช้ามันก็มาสิบเอ็ดโมงครับ บ่ายมันก็กลับแล้วนะครับคนไข้เต็มคลินิกมันครับแต่ตอนทักษิณเข้ามาครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับหงายท้องหมด <laughs> ไอ้หมอวรงค์มันถึงโกรธมันถึงเกลียดนะครับตระกูลชินวัตรครับพวกหมอเขาจะโกรธหมดครับเห็นไหมแพทยสภาครับเอาทักษิณเข้าคุกก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าเอาคืนไงครับเอาคืนมึงเนี่ยทำลายทำลายหม้อข้าวกูทุบหม้อข้าวกูครับยาหลวงกูก็ขโมยได้ครับนะเอาไปใช้คลินิกนะ <laughs> แถมเวลาราชการอีกครับแต่มึงเนี่ยครับมาทุบหม้อข้าวกูครับเห็นไหมครับพวกธนาคารก็กองทุนหมู่บ้านไงครับนะโกรธทักษิณทั้งนั้นนะครับนะพวกหมู่บ้านจัดสรรพวกอันนั่นก็โกรธทักษิณเพราะอะไรครับ นะ ก็บ้านเอื้อทรครับ มีแต่เรื่องทั้งนั้นครับทำให้ประชาชนครับนะถึงทักษิณเห็นไหมซื้อที่ดินรัชดายังติดคุกเลยเพราะพวกนี้มันเอาให้ได้ไงซื้อที่ดินรัชดาติดคุกได้ยังไงพี่น้องครับโอ้โหศาลยังเป็นศาลอยู่หรือเปล่าครับนะ <laughs> ศาลอย่างนี้มันก็โอ้โหครับมันอายชาวโลกเขาไม่แค่อะไรหรอกครับนะเพราะว่าเราอยู่ในสังคมโลกเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยประเทศเดียวครับนะประเทศคอมมิวนิสต์ยังไม่มีเลยครับคำว่าซื้อดินะมันก็ต้องคือซื้อมันก็ถูกต้องครับคำว่าซื้อที่ดินรัชดาครับ นะซื้อที่ดินรัชดาครับด้วยเงินคุณหญิงพจมานนะครับ <laughs> ชินวัตรครับเจ็ดร้อยยี่สิบล้านครับซื้อนะเอาเอาเงินสดๆแล้วครับไปซื้อ ไม่ได้เอาเงินหลวงครับ นะเงินมีที่ไปที่มาครับมันบอกว่าทุจริตซื้อที่ดินราชาพวกสื่อมาหมามันก็ตีข่าวมั่วๆครับทุจริตซื้อถ้ามันทุจริตแล้วมันจะซื้อได้ยังไงล่ะพี่น้องนะก็แสดงว่ามันซื้อด้วยถูกกฎหมายสิครับมันต้องมีการซื้อการขายมันไม่ใช่ซื้อแบบว่าขนมเข่งครับที่จะซื้อทุจริตมันมันไม่ได้ซื้อยาบ้าครับมาเหมือนกับที่ดินรัชดาเหมือนกับยาบ้าครับพี่น้องนะคุณหญิงไปซื้อแล้วผิดแล้ว <laughs> เห็นเลยครับโอ้โหครับมันแปรเปลี่ยนนะครับหลักฐานจากที่ดินเป็นยาบ้าได้เลยครับ นะเป็นเป็นน้ำมันเถื่อนได้เลยเป็นของผิดกฎหมายได้เลยครับอ้าวพี่น้องตอนนี้นะอนุทินนะครับลักไก่เปิดด่านนะครับพี่น้องลักไก่เปิดด่านนะครับรถ นะครับ รถไทยรถขนส่งไทยครับเต็มเป็นคิวเลยครับนะไปรับมันสำปะหลังมาให้มาให้เจ้าสัวไหนไม่รู้ครับพี่น้องนะตรวจสอบดูหน่อยครับนะ <laughs> โอ้โหดีไปเห่าบนเวทีโอ้ยเปิดไม่เปิดด่านไม่เปิดด่านนะครับเพราะว่านะเห็นหรือยังครับตอนนี้มันเข้ามาแล้วครับนะขนมันจากจากกัมพูชาเข้ามาครับนะพี่น้องตรวจสอบดูนะครับที่โซเชียลครับนะตอนนี้เพราะว่าผมมีสายรายงานมาว่ามีการลักไก่ครับลักไก่เจ้าสัวคนไหนไม่รู้ครับดูเอาครับนะว่ามันนี่คือขายชาติครับของไอ้ที่ไทยไม่ซื้อครับเอามาสวมสิทธิ์ครับ ซื้อข้าวซื้อมันจาก กัมพูชามาสวมสิทธิ์ส่งออกครับข้าวไทยมันถึงเละตุ้มเปทุกวันนะครับคุณภาพมันก็ตกมันก็ต่ำสิครับเพราะว่าเอาข้าวไทยเอาข้าวอื่นมาสวมเป็นข้าวไทยแต่ไปส่งออกประเทศก็เหมือนกับทำลายครับทำลายเกษตรกรไทยครับมันถึงไม่ให้มีทักษิณมันไม่ถึงให้มีจำนำข้าวไงครับพี่น้องจำนำข้าวมันคือเก็บข้าวในทุกเม็ดเราตรวจสอบคุณภาพข้าวได้แต่พวกมันไม่เอาครับกูซื้อเอาเลยนะนู่นครับขนมาจากกัมพูชาครับพี่น้องนะน้ำมันก็ไปส่งให้เขาครับน้ำมัน <laughs> โอ้ครับขนาดทั้งลบนะครับลบก็ลบน้ำมันก็ไปส่งเขาครับ นะเห็นไหมออกทางด่านช่องเม็กพี่น้องครับเรื่องนี้เงียบข่าวไม่มีครับ นะ <laughs> ผู้เสียดายเงิน สองพัน ล้านเว้ยไทย บี ที เอส ครับ นะผู้เสียดายเงินภาษี สองพัน ล้านต่อปีไทย บี ที เอส พี่น้องไอยูนไอยองครับแดกหมดครับ นะพวกนี้ไม่มีปัญญาครับไปทำอย่างอื่นได้ครับหาแดกอย่างนี้ครับนะมึงเคยทำมึงเคยตีข่าวไหมครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นนะครับตึกไม่ว่าจะเป็นรถเคนครับเงียบเหมือนหมาเลยครับไม่มีใครเลยครับเคนทับรถไฟอย่างนี้ครับนะหล่นทับรถไฟเนี่ยที่สีคิ้วก็เงียบถนนทรุดก็เงียบครับนะเห็นหรือยังผมเสียดายเงินภาษีประชาชนครับสองพันล้านครับ นะ <laughs> นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับ เราช่วยกันวันที่แปดครับ ช่วยกันสั่งสอนนะครับ พวกนักการเมืองไม่เห็นหัวประชาชนไปเป็นเสาค้ำให้พวกเผด็จการหน้าลาดนะครับหน้าเลือดครับนะโดยเฉพาะนะครับพี่น้องดูนะครับประชาธิปัตย์นะตอนนั้นมีประชาธิปัตย์ไปเป็นเสาค้ำให้เผด็จการครับไอ้ชวนครับ ประชาธิปัตย์แล้วก็รวมไทยสร้างชาติแล้วก็ อนุทินครับไปเป็นเสาค้ำให้เขาครับ นะ <laughs> พี่น้องดูครับนั่นเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมครับ แทนพรรคประชาธิปัตย์ครับสองพรรคเนี่ยพรรคอันเดียวกันครับ นะอย่าไปเลือกมันครับเลือกเพื่อไทยอย่างเดียวครับถ้าคุณอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับนะเป็นหนี้สองหมื่นนะครับจ่ายสองแสนครับ นะเขาทำได้ครับนะเศรษฐี วันละเก้าคนครับหวยเกษียณครับ <laughs> หวยเกษียณพี่น้องนะครับนะท่านซื้อจนตายท่านก็มีเงินเงินท่านสะสมเลยนะถ้าท่านไม่ถูกซื้อจนตายไม่ถูกครับซื้อจนอายุหกสิบปีไม่ถูกท่านเบิกได้หมดทุกบาททุกสตางค์ครับเหมือนกับประกันชีวิตเลยพี่น้องนะดีกว่าจะไปขโมยเงินลูกนะครับส่งมาให้นาค่านมหลานนะครับนะ <laughs> เป็นนโยบายหลอกคนแก่ครับไปออมเงินครับไปฝากเงินเพราะว่าไม่มีทางหรอกครับนะจะกินก็ไม่มีนะครับนะพี่น้องเลือกอนาคตครับลูกหลานเราครับเราทำเพื่ออนาคตลูกหลานเราเลือกเพื่อไทยอย่างเดียวครับนะขนาดผมมาไกลขนาดนี้นะผมยังเชื่อมั่นในในพันตำรวจโทดรทักษิณนะครับนะในตระกูลนี้ว่าจะแก้ปัญหาปากท้องจะแก้ปัญหาประเทศชาติมากกว่าพรรคการเมืองอื่นๆครับดูส้มเน่ามีอะไรพี่น้องดูส้มเน่าไปถามไปไปดูครับ นะ <laughs> นะดูส้มเน่ามีอะไรครับนะ เป็นพรรคค้ำอย่างเดียวครับไปหาเสียงครับเขาถามว่าคุณ คุณมาหาเสียงไปเพื่ออะไรครับ หาเสียงไปเป็นฝ่ายค้ำเนี่ยมันคืออะไรครับ <laughs> นะ นะรัฐบาลก็ไม่เป็นครับขอโอกาสอย่างธนาธรอย่างนี้มาขอโอกาสแล้วขอโอกาสอีกครับนะแล้วมึงจะไปทำอะไรล่ะครับในเมื่อมีโอกาสแล้วมึงไม่ทำครับ ไม่มีปัญญาครับเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งไม่มีปัญญาไม่มีกึ๋นเป็นรัฐบาลได้คุณจะเลือกไปทำไมผมถามหน่อยนะครับขนาดอนุทินนี่เขายังมีกึ๋นกว่าครับเขาอันดับสามน่ะเขายังเป็นรัฐบาลได้ครับมันอันดับหนึ่งมันไม่มีน้ำยาเป็นรัฐบาลได้คุณจะเลือกไปทำอะไรเสียเวลาครับ นะเสียเวลาเสียโอกาสประเทศครับนะเลือกเพื่อไทยครับนะเลือกเพื่อไทยนะ อย่างเดียวครับ นะครับสวต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโคตรพ่อโคตรแม่กูสอนอย่างนี้เว้ยแสดงว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สั่งสอนครับนะ <laughs> ที่เอาสวมาจากคนสี่หมื่นคนได้ยังไงครับประเทศไทยมีประชากรหกเจ็ดสิบล้านคนครับแต่มึงเอาสวมาจากคนสี่หมื่นคนได้ยังไงกูถามหน่อย <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอนไงนะ <laughs> เฮ้ยเรื่องครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญมันต้องเขียนให้ประชาชนมีอำนาจ นะต้องมีอำนาจกว่าพวกมึงไม่ใช่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนให้นะครับไอ้เจ้าตัวห้าต่อสี่ ห้าต่อสี่แล้วก็สวสอง สองร้อยตัวครับ นะ สองร้อยตัวมีอำนาจกว่าประชาชนได้ยังไงมึงเขียนหมาสิแม่ยังไงได้ยังไงไงนะมึงเขียนให้นะครับนะขนาดโอ้โหพวกกะเหรี่ยงเขาก็ยังไม่ไม่ ไม่ชั่วร้ายขนาดนี้นะครับนะพวกนะครับประเทศชาติพันธุ์เขาเนี่ยเขาก็ยังไม่ ไม่เหี้ยเหมือนพวกมึงนะครับนะโดยเฉพาะประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็มีสภาของเขา นะเขาต้องฟังเคารพสิทธิ์เคารพเสียงประชาเขามีตัวแทนของเขาก็มีพรรค มีพรรคมีตัวแทนพรรคครับนะเขาการปลดผู้นำการนะครับเปลี่ยนแปลงผู้นำเนี่ยครับการถอดถอนการปลดการแต่งตั้งผู้นำเนี่ยเขาก็ต้องใช้สภาสภานิติบัญญัติแห่งชาติของเขาครับ นะเขาไม่ใช่ห้าต่อสี่มาหมาอย่างนี้นะพวกควาย <laughs> หมาซีแม่มึงโอ้ยกูละงงเว้ยประเทศกูนี่มันไม่ใช่โรงลิเกนะนะไม่ใช่โรงลิเกนะกูเป็นเจ้าของนะกูพูดในฐานะกูก็เป็นเจ้าของคนหนึ่งนะที่กูกล้าพูดอย่างนี้ นะพวกหมาซี่แม่มึงนะ <laughs> มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงครับนะ ประเทศคอมมิวนิสต์เขาก็ยังให้เกียรตินะครับให้เกียรติประชาชนนะ เขายังให้เกียรติประชาชนไม่ใช่ว่าเขาอยากจะตั้งใครเขาจะอยากปลดใครเขาอยากจะถอดถอนใครตามอำเภอใจไม่ใช่เขาเขามีสภาเขาก็ประชุม นะสภานิติบัญญัติแห่งชาติของเขาแต่มึงนี่มันยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์เลยนะพวกมึงทำนี่นะกูรับได้อย่างไรล่ะกูคนเว้ยกูคนไทยกูคนไทยครับนะ <laughs> ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาตราสองพี่น้อง